นั่นนั่นได้ลุ้นอยู่ผมว่าได้ลุ้นอยู่ เอามาครับพี่น้องโอ้ โหโอ้โหโอ้โหโอ้ เต็มพี่น้องบักยางนักพี่น้อง โอ้ นักครับ โอ้ ว้ายคือมือจะนอนพี่น้อง สวัสดีกันยามเช้าด้วยพี่น้อง อ่ะ2 บาทในสวนเจริญพรคือเก่าครับทำมาหากิน นะครับ โดยใช้โทนในพานผู้ขี้ดื้อ <laughs> มาหากับหมาแนวหมาแนวเขาหรอก นะครับ นะ ว่างกันใส่ตุ่มไว้ครับ ตุ่มตะไคร้ตุ่มกระล่อนตุ่มเห็ดเอง ประมาณ15 ลังไปละ นะครับโอ้ วันนี้ก็บรรยากาศสิกงามดีนะครับ หากินอยู่ในเมืองครับ นี่ บ้านจัดสรรนี่ก็เป็นน้ำเขา ที่เขาขุดดินไปเห็ดบ้านจัดสรรครับ อ่ะ ว่าที่ใส่ไว้สัก2 คืนพี่น้อง เดี๋ยวยามเลยก็ เอาใส่ไว้ขึ้น นะขี่ขานไปเอา เหยื่อไปเอาขี้จังโลย <laughs> นะครับ เอาเบื้องหลังแหละพี่น้อง ตุ่มหลังแรก เป็นยังไง ชื่อวะ มาบ่หลับสู โอ้หลังแหลกมาบ่ถือ อ่ะเอาใส่ไปต่อเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาย่างมาอีกปืนคือหนึ่ง ไปมาหายเด้อ มือไม่ยากพี่น้อง สองรอบ อ่ะไม้ผมมาขางทางนี่แหละ ไม้ประจำครับ ไม้นี่จะปีเลย3 ปีแล้วครับ อายุหากินขายคลิปนี่มา3 ปีแล้วไม้นี่ อ่ะ หลังต่อไปนะช่วงนี้กับฝนกับเศร้าตกแล้วครับ สบายสบายบรีบ หมากมาใส่มันหยุดเลยพี่น้องเลย จะไหนหลังเนี่ย อู้อู้อู้พี่น้อง เบิ่งเด้อบักยางนักพี่น้อง อู้ นักคัก อู้ มันเอียงดีครับนี่โอ้ ผมว่าแล้วอย่างนักหนึ่งสอง สองตัวพี่น้อง สองตัวพี่น้องเดี๋ยวผมจะใส่เลยขึ้น นะ โอ้ นี่ครับ มาใส่ยังไงล่ะ อู้ อ่ะ จ้างครับไม้นี่ สองแต้มแรกมากครับพี่น้อง หลดกันแล่นไปแล่นมาพี่น้องไม้ข้างทาง เออ แต่ปุ่นตุ่ม ตุ่มใสพี่น้อง ตุ่มใสตุ่มใส ทดสอบประสิทธิภาพตุ่มใสหมานบ่ นะ น้ำเริ่มน้อยแล้วครับ น้ำคอนละ เกือบหมดแล้วน้ำ ตุ่มใส นี่พี่น้องจังบ่ เอามาครับพี่น้องโอ้ หมายเด็ดหมายเด็ด เขาถูกรอบครับไม้นี่ เขาถูกรอบครับผมมีพลาด ไปอีกหนึ่งแต้มมาพี่น้องเลย เดี๋ยวมาใส่ไปขึ้น อ่ะจะออกกัน เนี่ยตุ่มใสอยู่ไหนอีกอันหนึ่งพี่น้อง อยู่ทางหลังอันหนึ่ง ตุ่มใสกองแกลลอน น้ำยาล้างห้องน้ำ อุ้ยมีแต่ขางทางมันมีแต่หินหลงที่เสียบหนัก นะ เป็นจังไรหลังนี่ คือว่าโอ้ยน้ำน้อยครับ มาอีกแต้มพี่น้อง มาอีกแต้มมาอีกแต้ม มาอีกแต้มนึงครับ โอ้ มันหมักตุ่มใสเลยเอียนนี่ผมว่า สองหลังติดๆแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปออกพี่น้อง เท่ๆออกแล้วก็ใส่ไม้พี่น้องนี่ ตุ่มกันร้อน ใส่ ออกมา อ่ะ ตัวนี้พี่น้อง เอาถุงมาปิดว่ามือนี่ สีแต้มแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมไปใส่ไปขึ้นไปกับยางมาต่อ มาผมเบิ่งหลองร้อยแล้วนะที่มีคนมาใส่น้ำครับ นะ ก็บ่ใส่ตุ่มก็ใส่บางรัดนี่แหละมีห้อยลงนะ ห้อยเบิ่งของเขาต่อไป คุณตุ่มใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยตุ่มใหญ่นี่เขาจะ สี่หาตัวเลยนะ คันหมานว่าตุ่มหน่อยหมานกว่าครับ แต่ โอ้ อยู่พุ้น อยู่อย่างเลยพี่น้อง อ่ะ ตุ่มใหญ่นี่เขาโต้สองโต้เท่านั้นแหละ โอ้ย ปากบ่มีให้หลุดเลยพี่น้องเอ้ย ไปที่เขา นี่ไหน อู้ บาด บักอย่างหนักเลยพี่น้องเอ้ย อู้ เบิ่งเลยครับ บักหนักเลยพี่น้อง ตู้นี่ อู้ย อภิ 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 อภิปลาไหล อุ้ย อุ้ย โอ้ สมัครขึ้นนิ่งยังทัน อุ้ย สองพี่น้อง แจ่ม อ่ะ เดี๋ยวไปออก อ่ะ หลังต่อไปข้างล่างพี่น้อง ว้า ได้บักใหญ่ได้พี่น้อง สองแต้ม เอา หลังนี้ตุ่มเหนืออีกสองนะ นะปู หลังละสอง หลังละสองนะปูเนาะ พอเดี๋ยวไปขายเขาเนี่ย อ่ะ ตุ่มไงพี่น้อง ตุ่มไง ตุ่มไง นี่นะ มัก โอ้ เบาพี่น้องเลย เบาวิวเลย บ่มีแต้ม บ่มีโต้ครับ อ่ะ ใส่ไปขึ้นนะพี่น้อง อ่ะ สองหางพี่น้อง ไม้นี่ โอ้ย มีหยังมากัดเนาะพี่น้องเลย เนี่ย เกียร์นี่ก็สำรอยคักเลย เอา กลับบ้านเก่าไปตัวหนึ่งพี่น้อง จักมีฮอยหยัง มีแผล มีแผลครับตัวหนึ่ง มา มันมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ เกินโลละ ไป ยามหลังต่อไปพี่น้อง ไม้ต่อไป อ่ะ ไม้ข้างทางคือเอาพี่น้องตัวนี้ หมาเห่าดีดี พุ่นอยู่ข้างหลังครับ ไม้ประจำ บอกครับ เห่าแล้วครับ พุ่นมีเงินคนเดียวพุ่น เอา มาลุ้นกันพี่น้อง จังบ่
เป็นไง โอ้ บ่มีอาการ มีอาการอยู่นิดนึงพี่น้องเอ้ย ได้ลุ้นอยู่ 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 นั่น นั่น ได้ลุ้นอยู่ ผมว่าได้ลุ้นอยู่ เออ พี่น้องครับ
แต้มหนึ่งครับ เออ เออ นี่ งามันอ้าขึ้นพี่น้อง แม่นเลย ไป จัดมาอีกแต้มครับ เนี่ย ไม้ห้องทางทางด้วยกันพี่น้อง แต่เพราะว่า หน้าเป็นสายที่ว่าถาง ลงไปใส่บังลั่น หรือใส่ตุ่มนี่แหละ ครับหลอกลอยเอากับอาศัยเพิ่น แต่เพิ่นสิมาใส่อีกเมื่อไหร่เด้อ <laughs> อ่ะขอบคุณดาเป็นมาถางไงลำลงมาได้ครับพกแกง นะ มีโพงอย่างข้างหลังของผมนี่ เป็นตะยานเนี่ย นะ อ๋อ อันนี้แกลลอนนะพี่น้องมันจะหมดพี่ แกลลอนครับ ตุ่มแกลลอน เห็นไหมล่ะ ตุ่มแกลลอน โอ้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  โอ้เต็มพี่น้อง อะสะบานี่ จากตัวนี่ สองตัวพี่น้องเอ้ย หน้าที่สอง หน้าที่สองหน้าที่สอง ไปออกกัน โอ้ ไปนี่จ้างแห้งพี่น้อง เบ็ดถุงกัน ถุงไหนมันเต็มครับ เอ้ย นี่ อ่ะ แบบไรพี่น้องแล้วใส่ไปขึ้นอีกขึ้นนึง โอ้แกลลอนยังจังครับวันนี้ เขาสองครับพี่น้อง เอาออกอย่างเนี้ยแกลลอนหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่งมา อึ๊บโอ้ ไม้นี่สามแต้มครับพี่น้องมันๆเลย นะ ไอ้ที่ผมไม่ใส่ไปขึ้นก็มาย่างอีกขึ้นหนึ่งพี่น้อง มาครับตอนนี้ก็มาอยู่กันนะพี่น้องเลย เก็บตุ่มเก็บแกลลอนมาคืนเซียน นะ บ่ส่งคือ แล้วบ่มีเย็นนะ โอ้สองถุงเลยครับวันนี้ ถุงนี้เต็ม ถุงนี้ ครับ จักโลเนาะพี่น้องนี่ ถึง3 โลป่ะนี่ โอ้2 โลครึ่งพี่น้อง2 โลครึ่ง โอ้อย่างจังเลยพี่น้องเลย นะมันมาครับพี่น้อง ครับโอเคนะครับคลิปนี้มื้อนี้ก็ อายุหากินนะครับไปหาดักปลาไหลเนาะนะครับผมก็ใส่ไว้คืนเดียวแล้วก็ไปย่างแล้วก็เดี๋ยวผมก็ทิ้งไว้อีก เดือนมื้อเสาร์ไปย่างมันใหม่ครับมื้ออื่นไปกู้ว่าซั่นเถาะนะครับนะมื้อนี้ก็ได้2 กิโลครึ่งก็ถือว่ามาเติบนะครับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะพี่น้องครับ สวัสดีครับ มันๆครับ จังครับวันนี้พี่น้อง มันๆครับ